ในอุดมคติเราควรอาบน้ำละหมาดในที่สะอาด ไม่ใช่ในห้องน้ำที่มีสิ่งสกปรก แต่ในชีวิตจริง หลายคนไม่มีตัวเลือก คำตอบคือได้ แต่มีเงื่อนไขเล็กน้อยตามหลักซุนนะห์ เพราะอิสลามไม่ใช่ศาสนาที่ยาก แต่อิสลามให้ความสำคัญกับความสะอาดและเจตนาเสมอ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แนะนำให้หลีกเลี่ยงการกล่าวซิกรุลลอฮ์ในห้องน้ำ แต่ไม่ได้ห้ามการอาบน้ำละหมาดในนั้น สถานที่นี้หมายถึงห้องน้ำ เป็นที่ที่ชัยฏอนอาศัยอยู่ ดังนั้นเมื่อผู้ใดเข้าไปจงกล่าว อัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะมินันคูบูซี วันคอบาอิ การอาบน้ำละหมาดในห้องน้ำไม่ถือว่าผิด แต่ควรระวังสามสิ่งนี้ หนึ่ง อย่าเอ่ยชื่ออัลลอฮ์ออกเสียงในห้องน้ำ สอง ถ้ามีพื้นที่แยกอ่างล้างหน้าจากโถสุขภัณฑ์จะดีที่สุด สาม ถ้าไม่มีทางเลือกจริงๆ ก็ให้อาบน้ำด้วยความระมัดระวัง และกล่าวบิสมิลลาห์ในใจเท่านั้น อิสลามเน้นความสะอาดตั้งแต่เจตนาที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่แค่รูปแบบภายนอก ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริง อัลลอฮ์ไม่ทรงมองรูปลักษณ์ภายนอกของพวกเจ้า แต่ทรงมองที่หัวใจและการกระทำของพวกเจ้า อิสลามคือศาสนาที่มีหัวใจ ถ้าคุณไม่มีพื้นที่ที่สะดวก แต่คุณยังตั้งใจทำอิบาดะห์ด้วยหัวใจที่สะอาด อัลลอฮ์ทรงตอบรับและทรงรู้ว่าคุณพยายามแค่ไหน จุดสมดุลของผู้ศรัทธาคือรักษาความสะอาดภายนอก พร้อมตั้งใจภายในให้แน่วแน่ในอิหม่าน แท้จริงอัลลอฮ์รักผู้ที่กลับตัว และรักผู้ที่รักษาความสะอาด อย่าคิดว่าคุณต่ำกว่าใคร เพียงเพราะคุณไม่มีห้องน้ำหรูหรือพื้นที่แยก แต่อัลลอฮ์จะไม่ทรงปล่อยให้ความพยายามของคุณสูญเปล่า แม้คุณจะกล่าวบิสมิลลาห์เพียงในใจ แต่อัลลอฮ์ได้ยินแน่นอนค่ะ และผู้ที่กระทำดีเพียงเท่าเม็ดธุลี เขาจะเห็นมัน การอาบน้ำละหมาดในห้องน้ำไม่ผิด แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือหัวใจที่สะอาดก่อนจะยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ค่ะ อินชาอัลลอฮ์